ดีครับ ร้อยปอนด์พยัคฆ์อรุณครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมรายวันครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
อยู่ อยู่ค่ายศรียอดธงครับ
อยู่ที่จังหวัด
อยู่ชลบุรีพัทยา
อ๋อมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
มีเยอะครับ พี่ๆน้องๆครับ
ก็พวกในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ยี่สิบเอ็ดครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
ห้าแปดห้าเก้า
เราเรามวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
แล้ววันนี้เรามาเจอกับเอ่อเพชรวังหิน เคยเจอกันไหม
ไม่
เป็นไฟต์แรกเลย ได้ศึกษาเกมมาต่อยเขามาปะ
ได้ครับ
เขามวยสไตล์อะไรอ่ะ
มวยเข่า
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
มวยบู๊ วางเกมมาสู้เขาเต็มที่
ก็คือไปตามสไตล์เนาะแล้วก็ดูด้วยเลย ไฟต์ล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ที่นี่
ที่รังสิตนี่วันนั้นเราเจอกับ
แพ้ จำไม่ได้
อืมเป็นไงวันนั้น
แพ้ครับพลิก
อ๋อแพ้เขามา วันนั้นแพ้เวทเท่าไหร่
ยี่สิบสอง
อ๋อพลิกแพ้เขาอืมเวทเท่าไหร่วันนั้น
ร้อยยี่สิบสอง
ร้อยยี่สิบสามอ๋อก็
ยี่ ร้อยยี่สิบสองครับ
ร้อยยี่สิบสองแต่วันนี้มาต่อยร้อย
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสามขึ้นมาปอนด์หนึ่ง
ครับ
มีปัญหาไหมอย่างนี้
ไม่มี
ชอบไหมคือสบายสบายเนาะร่างกายเราตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ละ
ครับ ตอนนี้ก็เต็มร้อย
ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะสมบูรณ์แข็งแรงเรียกว่าอาการบาดเจ็บไม่มี
ไม่มี
เรียกว่าเย็นนี้มาพร้อมคือแจ้งเกิดแล้วไม่ให้พลิกไม่ให้เผ็ดแบบวันนั้นแล้วนะต้องไม่พลิกนะ
<chuckles> ใช่ครับ
ถ้าเกิดเราเข้าไปสอบนี่น้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
น่าจะเกิน
อ๋อมาวิ่งยามเช้านิดนึงยืดเส้นยืดสาย
ใช่ใช่
แต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรเนาะ
ใช่ครับ
อ่าเราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วครับประมาณ
สี่สิบไฟต์ได้
เราคนจังหวัด
ศรีสะเกษครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
อ่าฝากชวนเป็นกำลังใจด้วยครับ เต็มที่ครับ
เต็มที่แน่นอนนะวันนี้พร้อมแจ้งเกิดป่ะ
ครับ
แต่ไม่มีพลิก
<chuckles>
โอเคขอบคุณมากน้องชายครับผมครับ
ขอบคุณครับ